อ่าเอาแล้วก็กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโฟกัสเสนาธรรม เออนั่นแหละโฟกัสเสนาธรรมนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเกมสไปเดอร์แมน ภาค My m o d o r e ใช่แล้ว ค่ายของ R User นี่ ในที่สุดการรอคอยก็มาถึง ในที่สุดเราก็ได้เล่น yes มา งั้นเราไปดูกัน ที่จริงผมเล่นมาก่อนแล้วนะ สนุกจริง มีสองภารกิจ มีลอดห่วงต่อยคนนั่นแหละ ไม่ใช่คนหรอก น่าจะหุ่นแหละ มาดูสิ เดี๋ยวเราการเข้าเลยไป โอเคมาแล้วนะครับ ไป เป็นไง คราวนี้ก็จะมีรถเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสาไฟนะ พวกเสาไฟนี่ ไม่แน่ใจนะว่ามันจะมีอยู่ไหม แต่สมัยก่อนเสาไฟมันเกาะไม่ได้ใช่ สมัยก่อนน่าจะมีแหละ ตอนที่มันยังไม่อัปเดต ใช่น่าจะมี นี่ ตึกอันนี้ก็มีนะ ตึกของอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ อืม ชื่อตึกอะไร ไม่รู้ ไม่ใช่ มา ตึกของสตาร์กมั้ง เนี่ยมีที่ดึงอันนี้ด้วย มันจะขึ้นเร็วกว่าเดิม เดี๋ยวผมเปลี่ยนชุด นี่ก็จะมีชุดประมาณกี่ชุดนะ เดี๋ยวนับก่อน อันนี้ชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้าชุด ผมชอบชุดนี้กับ ชุดนี้ใช่ นี่ มา ไป เออ ตก เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เล่น เอาใหม่เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นท่าเหรอ มามามา เอาใหม่เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นท่า ไป เป็นไง เป็นไงเก๊กหล่อเก๊กหล่อ เกือบตก ถ้าตกมันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดู อ่ะ เอา เอาใหม่ ต้องไปที่สูงสูง นี่ นี่ เวลาตกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ใช่ มันจะทำให้สมจริงขึ้น เดี๋ยวไปดูภารกิจกันเลย เออ วิธีเล่นท่า ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม อ่า ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละ มันจะขึ้นมาตอนที่เราอยู่กลางอากาศ ดู ถ้าเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ มันจะเป็นการเล่นท่า ใช่ ให้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะ มันจะเป็นการเล่นท่า นี่ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนี่ จะเป็นการเลื่อน <laughs> จะเป็นการ เออ เล่นท่านั่นแหละ เดี๋ยวเราไปดูภารกิจกันเลย ไป เออ นี่มีอันนี้ด้วย ใช่ นี่มันมีหลายเสาอยู่ อยู่นะ มันจะมีหลายจุดด้วย อ่ะ กดกดสแกน ติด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  ปิ้งมิง ทุย มา มันจะมีสิบหกห่วงด้วยกันนะ ที่ผมรู้เพราะว่ามัน ผมไม่ได้นับนะ มันบอก นะ ให้รอดครบสิบหก อ๋อ เราต้องทำเวลาเร็วที่สุด ถ้าเกินหนึ่งนาทีสามสิบก็จะ mission fail ผมจะต้องรีบไป ไป ฟึบ ผมต้องรีบไปนะ
Halfway done. Keep it up.
ถ้าผมช้ากว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ ต้องรีบๆไป อ๋อ ผิด อ่ะ แพ้ อ่ะ mission fail เมื่อกี้เราต้อง รอดตรงไหนนะ ไม่น่าข้ามเลย ใช่ ยี่สิบห้าวิแล้วอะ ถ้าผมไม่ผ่าน เฮ้ย ถ้าผม เออ ไม่เลยอันนั้นนะ ผม ผม ผมชนะไปนานแล้วล่ะ เห็นไหม ผมชนะไม่นานแล้ว งั้นเราไปดูอีกภารกิจหนึ่งกันเลยไป มาถึงแล้วอีกภารกิจหนึ่ง สแกนเหมือนกันต่อสู้นะ มา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ มา อันนี้เราห้ามเกินหนึ่งนาทีนะ แต่ แต่แป๊บเดียวนะ ง่ายอยู่ ผมเคยไม่เกินนะ ชนะด้วยล่ะ เนี่ย ผมเคยชนะด้วยล่ะ อันสุดท้ายแล้ว มา ตัวสุดท้ายเร็วเออ ไม่เป็นไร อ่ะชนะ เห็นไหม จบเฮ้ย เหลือตัวหนึ่งหรือ ด่วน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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยไม่ไหวเออชนะเฉยครับทุกคน งั้นเราไปดูอีกอัน โอเคมาละมา เราจะไปตรงนี้กัน โอ้ไม่กดเลย มันด่าเอง อือฮึ แจกนะคลิปนี้แจก โอเคไหมคลิปนี้แจก งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย